รายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้ง สส 5/6 เปรียบเสมือนยาสามัญประจำการเลือกตั้ง คือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยในการดำเนินการจัดการเลือกตั้งของกปน.ให้เป็นไปอย่างถูกต้อง และสามารถนำข้อมูลมาทบทวนและยืนยันเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในที่เลือกตั้งได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ โดยบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในที่เลือกตั้ง นับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึงสิ้นสุดการส่งมอบนำหีบบัตรเลือกตั้งส่งคืนกกต.เขต โดยต้องกรอกรายละเอียดหน่วยเลือกตั้ง เขตเลือกตั้ง สถานที่ลงคะแนนให้ชัดเจน กปน.ต้องบันทึกเหตุการณ์ต่างๆในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งดังนี้ 1. บันทึกการแสดงหีบบัตรเลือกตั้งว่าเป็นหีบเปล่าก่อนการลงคะแนน 2. บันทึกเหตุการณ์ระหว่างก่อนการออกเสียงลงคะแนน 3. บันทึกเหตุการณ์ต่างๆระหว่างการลงคะแนนเลือกตั้ง เช่น กรณีการเพิ่มชื่อถอนชื่อที่หน่วยเลือกตั้ง กรณีการทักท้วงหรือกปน.สงสัยว่าผู้มาแสดงตนไม่ใช่ผู้มีชื่อในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง กรณีกปน.ที่ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยเลือกตั้งนั้นมีความประสงค์จะลงคะแนนในหน่วยเลือกตั้งที่ตนปฏิบัติหน้าที่อยู่ หรือมีการขอเพิ่มชื่อโดยแสดงหลักฐานแบบสส 1/7 ต่อกปน.กรณีกปน.หรือญาติหรือบุคคลเป็นที่ไว้วางใจเป็นผู้ทำเครื่องหมายลงในบัตรเลือกตั้งแทนโดยความยินยอมและเป็นไปตามเจตนาของคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุ กรณีมีผู้เข้าไปในที่เลือกตั้งเพราะเหตุจำเป็น รวมถึงบุคคลที่กฎหมายกำหนดให้มีสิทธิ์เข้าไปในที่เลือกตั้ง กรณีตัวแทนพรรคการเมืองหรือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งยื่นแบบทักท้วงโดยเห็นว่าการออกเสียงลงคะแนนในหน่วยเลือกตั้งไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือระเบียบที่กำหนดไว้ กรณีมีกปน.ออกไปจากที่เลือกตั้งและบันทึกเกี่ยวกับการวินิจฉัยปัญหาต่างๆของกปน. 4. บันทึกเหตุการณ์หลังการออกเสียงลงคะแนน 5. บันทึกเหตุการณ์ระหว่างการนับคะแนน เช่น กรณีมีบัตรเลือกตั้งผิดประเภทปะปนมาในหีบบัตรเลือกตั้ง กรณีจำนวนผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งไม่ตรงกับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ลงคะแนน กรณีการทักท้วงการนับคะแนนหรือการรวมคะแนนและการวินิจฉัยของกปน.กรณีการประกาศงดการนับคะแนนสำหรับหน่วยเลือกตั้งและการวินิจฉัยของกปน.ในการดำเนินการขั้นตอนต่างๆของกปน.หากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือตัวแทนผู้สมัครหรือพรรคการเมืองที่ได้รับการแต่งตั้งที่อยู่บริเวณที่เลือกตั้งเห็นว่าอาจมีการกระทำที่ไม่เป็นไปตามระเบียบกฎหมายสามารถทักท้วงการปฏิบัติงานได้ด้วยการเขียนแบบทักท้วงสส 5/10 โดยมีขั้นตอนดังนี้ เมื่อมีผู้ทักท้วงกปน.ต้องทำความเข้าใจให้ผู้ทักท้วงเขียนแบบทักท้วงเป็นหนังสือตามแบบสส 5/10 และกปน.ต้องวินิจฉัยเหตุทักท้วงนั้นและบันทึกคำทักท้วงและคำวินิจฉัยลงในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้ง เมื่อมีการร้องเรียนร้องคัดค้านเหตุการณ์ดังกล่าวภายหลังบันทึกรายงานเหตุการณ์จะนำมาใช้เป็นเอกสารประกอบการพิจารณาว่ากปน.ได้วินิจฉัยไปอย่างไรเป็นไปตามระเบียบกฎหมายและข้อยุติเป็นเช่นไร รายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสส 5/6 และแบบทักท้วงสส 5/10 มีความสำคัญในการปฏิบัติงานของกปน.เป็นอย่างมาก โดยในระหว่างการลงคะแนนหรือการนับคะแนนหากมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นให้กปน.ทำการบันทึกเหตุการณ์ลงในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งในทันทีซึ่งจะส่งผลทำให้การพิจารณาข้อเท็จจริงของกกต.เป็นไปโดยสะดวกและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อย่าลืมบันทึกรายงานในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งทุกครั้งเมื่อเกิดเหตุการณ์เพื่อป้องกันการหลงลืมและเป็นข้อมูลช่วยในการยืนยันความถูกต้องในการจัดการเลือกตั้งให้สุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์